ลมชัก ทำไมเขาชักอย่างนั้นเลย ลมชัก โอ้ มันชักว่าวแล้วพี่
ขอหลวงปู่แสง
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
ในความผิดล่วงเกิน
ในความผิดล่วงเกิน
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น เบลมาเบลมา เบลนั่งตรงนี้ได้ไหมพี่ ได้ไหม
ได้ครับได้เลยครับ
เบลวางนี้
มาครับมันพี่ต้องอยู่ไหม พี่
พี่สมปองด้วยพี่สมปองด้วย
เข้าครับ
ประกอบด้านข้างประกบข้างเขาเลย
พี่ด้วยพี่ด้วย
โทษทีนะขอโทษที
ผู้กองเนี่ยไปฝั่งนี้ไหม ผู้กองฝั่งนี้ไหม
วางก่อนครับแต่เดี๋ยวเรา พระพร้อมกันครับ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ เราจะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อนที่จะกล่าวบทขอขมาต่อพระเถระครับ พร้อมกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามผมนะครับมหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะ
ทวารตเยนะ
กตัง
กตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมะทะโน
ขมะทะโน
ทันเต
พันเต
ด้วยความประมาทพลั้งพลาด
ด้วยความประมาทพลั้งพลาด
ไม่ว่าจะโดยกาย
ไม่ว่าจะโดยกาย
วาจา
วาจา
หรือใจ
หรือใจ
ความผิดพลาดอันใด
ความผิดพลาดอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้แสดงล่วงเกิน
ได้แสดงล่วงเกิน
ต่อองค์หลวงปู่แสง
ต่อองค์หลวงปู่แสง
ผู้เป็นพระมหาเถระ
ผู้เป็นพระมหาเถระ
ขอหลวงปู่แสง
ขอหลวงปู่แสง
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
ในความผิดล่วงเกิน
ในความผิดล่วงเกิน
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
แก่พวกข้าพเจ้า
แก่พวกข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
กราบสามครั้ง หมอปลายกมือขึ้นก่อน ครับ แล้วก็กราบ สองท่านกราบอีกคนหนึ่งครับกราบสามครั้งครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพิธีการขอขมากรรมที่ถูกตามหลักของศาสนาพุทธนะครับพี่หมอปลากับพี่น้ำฟ้าก็ได้ทำครบถ้วนตามที่ควรทำนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่